ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เปิดโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมและร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่รุ่นที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอเชียงดาว พันตำรวจเอกสุภชัยจันทราผู้กำกับการ สภ.หลงขอดอำเภอพร้าว พร้อมด้วยชุดมวลชนสัมพันธ์ สภ.หลงขอด และประชาชนในพื้นที่ตำบลหลงขอด และแม่ปัง จำนวน ห้าสิบ นายเข้าร่วมพิธีเปิดอบรมตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ณ ห้องประชุม เทศบาลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงดาวช่วยเหลือประชาชน โดยอำนวยการพันตำรวจเอกเสกสรรขันคำนันตาผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเชียงดาวมอบหมายร้อยตำรวจเอกบุญธรรมสมภักดีรองสารวัตรปราบปราม พร้อมกำลังสายตรวจได้รับแจ้งการร้องขอความช่วยเหลือจากนักท่องเที่ยวบริเวณจุดตรวจป่าบ้านจอมคีรี จึงรีบเข้าไปตรวจสอบ และสอบถามพบว่ารถจักรยานยนต์เสียไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ จึงได้ช่วยเหลือโดยการนำรถส่งซ่อมที่อู่ซ่อมรถ และได้รับคำชื่นชมจากนักท่องเที่ยวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดูแลประชาชนเป็นอย่างดี สุภาพบุรุษจราจร ตำรวจแม่ริมรณรงค์ป้องกันไฟป่าและหมอกควัน โดยการอำนวยการของ พันตำรวจเอกสิทธาคำเลิศผู้กำกับการ สภ.แม่ริม มอบหมายให้ พันตำรวจตรีวุฒิไกรสมใจสารวัตรปราบปรามชุดมวลชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรแม่ริมพร้อมด้วย ร้อยตำรวจตรีเสริมเตชัยรองสารวัตรปราบปราม สภ.แม่ริมสายตรวจประจำตำบลแม่แรมร่วมกิจกรรมป้องกันไฟป่าและควบคุมหมอกควันในพื้นที่ตำบลแม่แรม ตำรวจแม่ปิงประชุมเพื่อชี้แจงข้อราชการประจำเดือน พันตำรวจเอกยานพลพัฒนาชัยผู้กำกับการสภ.แม่ปิง พร้อมรองผู้กำกับสารวัตรและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ร่วมประชุมเพื่อชี้แจงข้อราชการประจำเดือนกุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรแม่ปิงชั้น สาม พร้อมได้ชี้แจงการประเมินแบบวัด การรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายนอก อี ที และได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับข้าราชการตำรวจที่เข้าร่วมประชุม